Immaculate นะครับเป็นภาพยนตร์จากน้อง Sydney Sweeney นะครับที่บอกกันว่าเรื่องนี้เนี่ยเธอเป็นคน produce เธอเป็นคนแบบไปหาบทไปติดต่อนู่นนั่นนี่ว่าง่ายๆคือเธอเนี่ยเป็นแกนหลักในการสร้างหนังเรื่องนี้เลยนะครับซึ่งผมก็เฮ้ยทำไมถึงได้อยากสร้างขนาดนั้นมีอะไรอยู่ในใจหรือเปล่าหรือจะอะไรสักอย่างหรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมก็เลยไปดูหนังเรื่องนี้นะครับแล้วก็พบว่า เข้าใจว่าทำไมถึงได้น้องเขาถึงได้อยากทำหนังเรื่องนี้เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นอีกบทบาทหนึ่งอีกวิธีการหนึ่งอีกสไตล์หนึ่งที่น้องเขาเคยเล่นมาเลยคือว่าง่ายๆคือถ้าแบบน้องเขาโตมาจากไอซีรีส์ Euphoria มันก็จะมีความเป็นแบบเด็กวัยรุ่นมีความแบบเป็นเด็กวัยรุ่นแบบว่าอยากวิ่งหาความรักอะไรประมาณนี้แล้วก็มี Anyone But You ที่เป็นหนัง rom-com มีอะไร Madame Web ที่เป็นหนังแอคชั่นมันก็จะเป็นทางหนึ่งที่แบบว่ามันจะเป็นแบบทางสว่างแล้วแต่ว่าถามว่ามันบริหารการแสดงของน้องหรือเปล่ามันทำให้น้องได้บทบาทที่น่าจดจำได้เล่นอะไรที่มันแปลกใหม่หรือเปล่ามันก็ไม่ใช่ Immaculate เนี่ยคือหนังที่ทำให้น้องได้เล่นอะไรที่มันแตกต่างมากยิ่งขึ้นเพราะน้องเล่นเป็นแม่ชีที่ย้ายมาจากอเมริกาไปอยู่อิตาลีแล้วก็ไปเจอวัดที่มันมีความแปลกประหลาดอยู่ดีๆก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นกับร่างกายอยู่กูก็ท้องขึ้นมาคนรอบข้างก็เริ่มแปลกๆเริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆมันทำให้น้องได้เล่นอะไรที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นได้เล่นในเชิงความเศร้าความงงอารมณ์ต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นกับตัวละครในเรื่องนี้ เราเข้าใจเลยว่าทำไมน้องถึงอยากเล่นเรื่องนี้แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมไม่เข้าใจเลยคือหนังมันอยากเป็นอะไรกันแน่วะคือนี่คือหนังที่ถ้าเราดูตัวอย่างเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้ยมันอาจจะเป็นหนังสยองขวัญไปเลยแบบโห ผีห่าซาตานในอิตาลีเจอเหมือนบ้านผีสิงอ่ะโอ้โหบ้านที่นางเอกไปอยู่จริงมีความลับดำมืดมีผีสิงซ่อนอยู่สิ่งที่ท้องนางเอกอาจจะเป็นปีศาจ blah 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 เป็นหนังแบบสยองขวัญมากๆหรือเฮ้ยจะเป็นแบบ Rosemary Baby หนังคลาสสิกนึกออกไหมเป็นหนังแบบเฮ้ยนางเอกไม่แน่ใจหลอนไปเองหรือเปล่าหรือว่ายังไงแล้วก็ได้มีเวลาสำรวจตัวละครมีการแสดงที่หลากหลายมีการสำรวจตัวละครนางเอกอาจจะเป็นบ้าไปเฮ้ยหรือไม่เป็นบ้าหรือให้เราคนดูตัดสินใจเองว่านางเอกบ้าหรือไม่บ้ากันแน่คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะออกทางไหนวะมันจะไปทางไหนวะแต่เชื่อไหมครับ มันไม่ได้ไปทางไหนเลยครับมันเป็นหนังที่ผมรู้สึกว่ามันไม่รู้มันจะทำอะไรมันไม่รู้มันจะเอาอะไร คือเป็นหนังเรื่องแรกที่ปกติผมบอกทุกคนเสมอนะเวลาดูหนังผีเนี่ยอย่าเอามาตรวัดความกลัวของผมอะมาเป็นมาตรวัดเลยเพราะผมอะเป็นคนขี้กลัวผมดูอะไรก็กลัวอันนี้เป็นหนังเรื่องแรกเลยที่ผมบอกว่าผมไม่กลัวเลยเว้ยคือมันไม่มีอะไรในเรื่องนี้ให้ทำให้ผมกลัวได้เลยอะคือคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณไปดูหนังสยองขวัญมันต้องมีความกลัวมันต้องมีบรรยากาศมันต้องมีแบบความน่ากลัวฉ่ำๆไม่มีหนังเรื่องนี้ไม่มีอะไรแบบนั้นเลยคือมันจะมี jump scare บ้างเล็กๆน้อยๆแต่มันก็แบบน้อยเกินกว่าที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นหนังผีจริงปะวะคือมันไม่มีความเป็น jump scare ผีเผลออะไรพวกนั้นเลยนะเว้ย และขณะเดียวกันแล้วเฮ้ยมันเป็นหนังที่สำรวจจิตใจตัวละครหรือเปล่าวะเฮ้ยมันไม่ใช่เพราะมันก็ไม่ได้อยู่กับนางเอกมันก็ไปเล่าต้นตัวละครนางเอกเดินไปตรงโน้นตรงนี้คือมันไม่ได้มีเหตุการณ์ว่าเฮ้ยเราอยู่กับนางเอกเราเห็นสภาพจิตใจนางเอกที่เปลี่ยนไปนู่นนั่นไม่นางเอกก็เดินไปเดินมาทำนู่นทำนี่ทำนั่นคือเราไม่รู้สึกว่านางเอกถูกกระทำหรืออะไรเพราะมันก็เดินไปเดินมากันตลอดทั้งเรื่องดูไปผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเดี๋ยวอาจจะเฉลยเดี๋ยวมันอาจจะต้องแบบ มี moment ที่เฉลยออกมาแล้วแบบป่าช้าแตกตอนนั้นแบบทุกอย่างมันแบบโอ้โหเร่งเร้าอารมณ์ความรู้สึกที่แบบว่ามหัศจรรย์แน่นอนมันต้องแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมแต่เรื่องนี้คือหนังที่เฉลยมาแล้วว่าปุ๊บผมแบบ ฮะแค่นี้เหรอแล้วไอ้ต่ออ่ะ เนี่ยมันมีความรู้สึกว่าพอมันเฉลยแล้วแทนที่มันทำให้เรารู้สึกบ้าคลั่งรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกระเบิดภูเขาเผากระท่อมไม่มีก็เฉลยมาแล้วก็โอเคครับ อธิบายทุกอย่างแล้วก็ไปต่อหนังก็ไปต่อก็ไม่เหลือความลุ้นระทึกอะไรให้กับ คนดูเลยคือน่ากลัวก็ไม่น่ากลัวสำรวจตัวละครก็ไม่สำรวจไอ้ความลึกลับบ้าบอคอแตกอะไรที่เราคิดว่าโอ้โหมันต้องระเบิดภูเขาเผากระท่อมแบบ Malignant อะคือ Malignant คือตัวอย่างที่พอครูดูแบบระหว่างทางดูแต่พอเฉลยแล้วโอ้ โอ้โอ้พอเฉลยมาแล้วแบบไอ้เหี้ยเอาเลยมึงไปให้สุดเลยนั่นคือหนังแบบที่เราแบบ Malignant ที่เราคิดไว้แต่ Immaculate ไม่ใช่พอเฉลยแล้วก็ อ่าฮะ แล้วไงต่อแล้วเรายังคิดว่าเอ้ย หนังเรื่องนี้มันอาจจะแบบว่าเป็นการเปรียบเปรยแบบว่าอย่าง Talk to Me เนี่ยจะเปรียบเปรยของวัยรุ่นที่แบบไปเล่นยาติดยาอย่างงี้ใช่ไหมเป็นวัยรุ่นติดยาแล้วก็แบบชีวิตเศร้าแล้วติดยา Immaculate มันต้องเป็นแบบเป็นเปรียบเปรยอะไรสักอย่างไหมไม่เปรียบเปรยไม่น่ากลัวไม่ลึกลับไม่สำรวจตัวละครคือก็นั่งดูแบบนั่งดูไปเรื่อยๆว่าเมื่อไหร่มึงจะมีอะไรที่ทำให้กูรู้สึกว่าเอ้ยนี่แหละเส้นทางที่มึงอยากเป็นนี่แหละหนังที่มึงอยากเป็นอ๋อมึงอยากทำอย่างนี้ดูไปเนี่ยแทบไม่รู้สึกเลยจนดูจบปุ๊บกลับออกมาที่บ้านเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันอยากเป็นอะไรกันแน่วะ เพราะเอาจริงๆแล้วไอการแสดงของน้อง Sydney Sweeney ที่ยังได้เล่นหลากหลายจริงๆอะแต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมามันก็คือเหมือนได้เล่นอะแต่มันไม่ได้ทิ้งอะไรให้กับคนดูในเชิงความรู้สึกหรือเป็นภาพจำอะไรเลย มันก็เล่นไปงั้นแหละวิ่งอ้าอู้อ้าเอออ้าเจ็บปวดทรมานอ้าอื้อวิ่งหนีหน้าเละไปเลือดแต่ว่าไอ้ความลึกทางอารมณ์ลึกทางเรื่องราวทึกอารมณ์ความรู้สึกมันไม่มีเลยมันไม่มีเลยจริงๆคือเป็นหนังที่ผมจบแล้วแบบว่างเปล่าอ่ะ คือมันไม่เหลืออะไรให้ติดตัวเราออกมาเลยอ่ะคือมันมีแต่ความแบบความว่างเปล่าเฉยๆเหมือนแบบไปดูแบงค์คนวิ่งไปวิ่งหนีไปวิ่งหนีมา2ชั่วโมงแล้วมันไม่ได้แบบไม่ได้มีความแบบสร้างตัวละครที่น่ากลัวสร้างสถานการณ์ที่ลึกซึ้งยิ่งพอเฉลยแล้วอ่ะยิ่งพอถึงจุดที่เขาเฉลยออกมาเรียบร้อยแล้วว่าอ๋อมันคืออะไรอ่ะ ความน่าปกติหนังมันก็จะน่ากลัวมันก็น่ากลัวมากยิ่งขึ้นใช่ไหมโอ้โหเฉลยแล้วกูเห็นสิ่งที่นี้แล้วในสุดกูเห็นมันเป็นช่วงของการไล่ล่านี่คือหนังที่เฉลยแล้วผมดูแบบผมแบบคือมันไม่เหลือความน่ากลัวแล้วก่อนหน้านี้มันจะมีความแบบความลึกลับบางอย่างของสถานที่อ่ะเปิดประตูนู่นนั่นนี่มันเป็นแบบวัดที่แบบเอาชีแก่ๆที่ไม่รู้เรื่องมาอยู่อะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีแบบความลับอะไรบางอย่างมันก็ยังพอแบบมีความลึกลับเล็กๆน้อยๆพอแบบเพลินๆดูแบบอ่ะเดี๋ยวมันจะมีอะไรมั้ยอ่ะแต่มันก็ไม่ยอมเฉลยสักทีมีอะไรแต่พอเฉลยปุ๊บไอความลึกลับทั้งหมดอ่ะแม่งหายไปจากที่นี่เลยพอเฉลยปุ๊บหายไปจากที่พอเฉลยปุ๊บไล่ช่วงไล่ล่าทีหลังก็นั่งดูเงี้ย เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่แบบน่ากลัวหลงเหลืออยู่แล้วมันไม่ได้ความลึกซึ้งมันไม่ได้ความอะไรเลยในหนังเรื่องเนี้ย มันก็เป็นหนังที่แบบ ก็ดูได้เพลินๆนะ แต่ถ้าใครเป็นคนที่ชอบแบบเห็นคนโดนทรมานอ่ะใครที่ชอบเห็นเลือดใครที่ชอบแบบเห็นการตัดอวัยวะกันแบบเต็มหน้าเต็มตาแบบไม่เลี่ยงไม่หลบแบบอยากเห็นอะไรได้เห็นน่ะแล้วก็ชอบเสียงแบบงานเสียงดีๆเวลาตัดแขนเวลาแบบทำตัดนู่นตัดนี่ประตูป่งประตูเปิดมันก็อาจจะสนุกสำหรับคุณนะอันนี้ผมบอกไปเลยเพราะผมอ่ะเป็นคนไม่ชอบดูหนังโหดผมไม่ชอบดูหนังที่มันแบบ เห็นเลือดเยอะๆผมไม่ชอบดูหนังแบบเพื่อมันตัดแขนตัดขาอะไรที่มันแบบอย่างนั้นอ่ะผมไม่รู้สึกว่าสำหรับผมมันไม่ใช่ความบันเทิงผมรู้สึกว่ามันเป็นแค่ความตกใจมันเป็นแค่ความแบบพยายามจะ shock value ซึ่งอ่ะผมดูแล้วผมอีผมอืยแต่ว่าถ้าใครเป็นแฟนหนังแนวที่แบบชอบดูเลือดสาดเยอะๆชอบเห็นแบบคนโดนตัดแขนตัดขาคนโดนทรมานเยอะๆเฮ้ยมันอาจจะตอบโจทย์คุณนะคุณอาจจะได้อะไรจาก Immaculate นี่ได้แต่ผมในฐานะของคนที่ชอบดูหนังสยองขวัญคนที่ชอบดูหนังที่มันแบบมีความลึกซึ้งสำรวจตัวละครความลึกลับบรรยากาศแปลกๆหรือความบ้าบอคอแตกยอมรับว่าหนังเรื่องนี้มันไม่ตอบโจทย์ผมเลยเว้ยมันไม่ได้ให้อะไรผมเลยผมรู้สึกว่าเหมือนดูผ่านๆไปคือมันไม่ถึงกับน่าเบื่อนะมันไม่ถึงกับน่าเบื่อที่แบบอยากจะลุกออกแต่มันก็แบบผ่านๆอ่ะไม่ได้มีอะไรน่าจดจำไม่ได้มีอะไรน่าพูดถึงไม่ได้มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันหลงเหลืออยู่ในตัวเรามันก็ดูแบบก็ผ่านๆไปอ่ะฆ่าเวลาไปประมาณนั้นแต่ว่าสำหรับใครที่สายโหดสายเลือดสายชอบแบบ ชอบดูคนโดนทรมานเยอะๆอ่ะ แบบผมดูว่าผมทำเงี้ยผมเอามือปิดเงี้ยเพราะมันแบบผมไม่ชอบดูคนทรมานไงแต่ว่า สำหรับคุณมันอาจจะแบบเอ้ย นี่แหละสิ่งที่ฉันรอมานานในหนังสยองขวัญที่แบบมันไม่มีมาหลายปีแล้วก็ Immaculate ก็อาจจะตอบโจทย์ให้คุณในระดับนั้นนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะถ้าใครไปดูมาแล้วลองแชร์กันก็ได้นะว่าชอบไม่ชอบเรื่องนี้ยังไงรู้สึกเหมือนผมไหมที่มันแบบว่างเปล่าทางอารมณ์ว่างเปล่าทางเรื่องราวว่างเปล่าทางความสยองขวัญได้แต่ความโหดอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะครับอ่ะคุณแมทบอกว่าระหว่าง Immaculate กับ Exhuma เลือกดูเรื่องไหนดีครับหนังผีคำวิจารณ์ดีทั้งคู่ ถ้าผมเชียร์ Ex Machina เพราะว่าผมยังไม่ได้ดูนะแต่ Immaculate ผมว่ามันไม่น่ากลัวว่ะ นะครับ คุณชายเราอกเรื่องนี้ระดับเดียวกับ Malignant ไหมครับไม่ครับ Malignant บันเทิงกว่าเยอะนะครับอัน2น่ากลัวไหมครับผมว่า The Nun คือ The Nun 2อะมันยังสนุกกับความแฟนตาซีเว้ยมันยังแบบว่ามีความแฟนตาซีมีการปล่อยพลังอะไรมากมายผมเอง enjoy กับความแฟนตาซีของมันอะแต่ว่าเรื่องนี้มันไม่มีอย่างที่บอกมันไม่มีอะไรเลยอะมันไม่มีอะไรเลยจริงๆอะนะครับคุณพี่ยาวหนังสยองขวัญที่คนกลัวผีไม่กลัวฮ่าฮ่าขอผ่านผมไม่กลัวจริง คุณชินบอกว่าถ้าเทียบกับมาดามเว็บอะไรดีกว่าครับอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่ามาดามเว็บแน่นอนอันนี้พูดได้เลยนะครับ รักร้ายๆกับเรื่องนี้ถ้าเลือกดูเรื่องไหนครับ ถ้าเป็นสายบันเทิงอ่ะเอาบันเทิงอ่ะผมว่าเรื่องนี้บันเทิงกว่ารักร้ายๆแต่รักร้ายๆมันคือหนังแบบมีความติดเป็นหนังอาร์ตอ่ะมีความสวยงามมันมีเรื่องการเล่าที่ประหลาดมีสิ่งที่ประหลาดแต่ถามว่าแบบโอ้โหถ้าจะดูเอาบันเทิงจริงๆอ่ะผมว่าเรื่องนี้ก็คงดีกว่าแต่ถ้าดูเอาแบบ ดูเอามากกว่านั้นอ่ะดูเอางานสร้างดูเอาแบบดูเอาภาพรวมภาพยนตร์อ่ะผมว่ารักร้ายๆมากกว่า